สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสอง กันก่อนเนาะวันที่ ยี่สิบสอง นอยเฉพาะกิจออก เก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ พี่น้องจ๋าหนึ่งศูนย์น้องหวึงไม่มีน้องหวึงมีแต่ศูนย์หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าเข้านอยเฉพาะกิจนะคะ ส่วนล่างออกห้าสี่ ห้าสี่น้องหวึงก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนพิเศษบนออกสองห้าดูให้สองสี่มาสองห้า ห้าสองสองห้ามาอยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้องจ๋าอ่าส่วนล่างออกเก้าเก้า เก้าเก้าก็หลุดไปนะคะ ดูหกศูนย์หนึ่งอันนี้ออกเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หกกลับหัวนะคะ พี่น้องจ๋าปกติออกหนึ่งห้าเจ็ดดูให้หกเจ็ดมาห้าเจ็ดอีกแล้วพี่น้องจ๋าเหมือนของวันที่ยี่สิบเลยเนาะเฉียดเฉียดทีละหน่อย แล้วก็อันนี้เก้าสี่หลุดไปนะคะ วี ไอ พี ออกสี่แปดหก แปดหกมาอยู่ข้างหน้าพี่น้องเอ้ยแปดหกนี่ถ้าตัดในนี้ก็ได้แล้วเนี่ยเจ็ดแปดก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋านี่หลุดเลยนะคะ นี่ได้ทั้งสองคู่เนาะอ่าวันนี้ก็เข้าตัวกลับเฉพาะหน่อยเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ชุดเน้น ไปเข้าของหน่วยเฉพาะกิจนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ ของวันที่ยี่สิบสองนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องอุ่นเขียนก่อนวันที่ยี่สิบสองหกสี่ฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะอ่าสำหรับแนวทางของวันที่ยี่สิบสองนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวนะคะ จะมาไหมเนาะพี่น้องจ๋าอ่าสำหรับแนวทางของวันที่ยี่สิบสองน้องหวึงก็จะให้เด่นที่หกสามนะคะสามสองศูนย์เจ็ดนะคะ อ่าส่วนชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าชุดกันก็จะมี แปดเจ็ด หกสอง แล้วก็ แปดศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าส่วนสามตัวนะคะ สามตัวจะมี หก สามสอง หรือว่าใครจะ อ๋ออันนี้ตัวนี้น้องหวึงตัดให้แล้วนะคะสอง หกสามแล้วก็สามสอง ก็หกสองนะคะ แปดศูนย์เจ็ด เก้าหก สองนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้สำหรับฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ย้ำนะคะพี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่าชอบตัวไหนเราก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะโชคดีนะคะพี่น้องจ๋ามีโชคมีลาภนะคะ อ่า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ